ถ้าเกิดว่าโลกนี้ไม่มีศิลปะคิดว่ามันจะเป็นยังไง
จินตนาการไม่ออก
มันก็จะไม่มีแรงบันดาลใจ
ขอไม่อยู่ดีกว่า
เราก็คงจะกลับไปเป็นมนุษย์ถ้ำอะไรอย่างนี้
สวัสดีค่ะ เพลงจากเพจ ATM Space นะคะ ตอนนี้เพลงก็อยู่กันที่งาน Mango Art Festival สองพันยี่สิบสอง เนาะ วันนี้นะคะเราจะมาถามศิลปินกับคำถามที่ว่าศิลปะเนี่ยสามารถผลักดันสังคมได้จริงไหม แล้วถ้าโลกนี้ไม่มีศิลปะเราจะทำยังไง เดี๋ยวตามมาดูความเห็นของศิลปินกันเลยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนมีแรงขับเคลื่อนนั่นคือศิลปะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ มีเรื่องราวที่แต่ละ artist เขาพูดถึงสังคมในหลาย ๆ รูปแบบ
แล้วถ้าเราทำงานที่มันเชื่อมโยงกับสังคมอ่ะเราก็จะได้เห็นถึงปัญหาแล้วก็ทั้งข้อดีข้อเสียที่มันเกิดขึ้น
เราจะเข้าใจสิ่งต่างๆที่เป็นไปในสังคม มันมีความคิดก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ
ศิลปะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถพูดเรื่องอะไรก็ได้ มันไม่ได้มีกรอบ
เอาง่ายๆเรื่องการเมืองเนี่ยหลายๆคนก็ใช้ศิลปะสื่อสารออกไป เพื่อให้ผู้มีอำนาจรู้ว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศคิดยังไง
ศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ศิลปะในการขับเคลื่อนสังคมปาโบล ปิกัสโซเขียนภาพในช่วงที่เกิดสงครามทำให้สังคมหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องการต่อต้านสงครามมากขึ้น
ยุคนี้ผู้หญิงแสดงออกผ่านศิลปะเยอะ จะมีที่วาดรูปนูดคือถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะอาจจะไม่กล้าทำมันเป็นแรงกระเพื่อมในสังคมนะ
ศิลปะมันอยู่ในทุกช่วงชีวิตของคนเราอะแต่ว่าเราอะไม่รู้ตัว มันแฝงอยู่อีกมุมนึงอีกด้านหนึ่งคอยผลักดันอยู่ด้านหลังนะคะ
ศิลปะมันเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความเจริญของผู้คนในสังคมครับ
เคยไปสเปนเราก็จะมีบิลบา Museum โผล่มาซึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้วพอมีบิลบา Museum กลายเป็นศูนย์กลางความเจริญไปเลยมันก็คงเป็นการผลักดันอย่างหนึ่งนะ
ก็คงน่าเบื่อเหมือนกัน
ก็น่าจะจืดชืดนะครับ
มันก็คือดาวเคราะห์ร้างๆ
มันดูแข็งสุนทรียภาพในการใช้ชีวิตมันจะหายไป
ผมว่าทุกอย่างมันคงแห้งไปหมดเลยมั้ง
มันก็จะไม่มีแรงบันดาลใจ
เราก็คงจะกลับไปเป็นมนุษย์ถ้ำอะไรอย่างนี้
มันคงจะเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าชีวิตมนุษย์เกิดมา มันก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับศิลปะหมดแล้ว
เสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็คือพื้นฐานของศิลปะทั้งหมด
จินตนาการไม่ออกจะเป็นยังไง
โลกนี้จะมีแต่ความป่าเถื่อน เนื่องจากว่าศิลปะเป็นสิ่งที่แยกคนออกจากความเป็นสัตว์ สัตว์ไม่มีศิลปะ เพราะว่าศิลปะคือวัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่คนสร้างขึ้นมา
อย่างเด็กเกิดมามันก็อยากจะวาดจะขีดจะเขียน คือมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ไปแล้วเนี่ยครับผม
เพราะฉะนั้นศิลปะกับมนุษย์แล้วก็ชีวิตมันถูกยึดโยงแล้วก็ผูกติดกัน
ถ้าโลกไม่มีศิลปะก็คงเป็นโลกที่ขอไม่อยู่ดีกว่าอะไรเงี้ย
เป็นยังไงบ้างคะกับความเห็นของพี่ศิลปิน แล้วถ้าโลกนี้ไม่มีศิลปะเนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ ATM Space ด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย